อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกบัวพื้นหรือบัวผนังนะ ถ้าบัวผนังนี่มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า แต่ติดอยู่กับเข้าเข้ากับผนัง แต่ถ้ามอบฝ้าก็คือ ติดเข้ากับขอบฝ้าเนาะ อันเนี้ยอันนี้เรียกมอบฝ้า เพราะว่ามันติดเข้ากับฝ้า แต่ถ้าบัวผนัง จะติดอยู่กับผนังด้านบน อันนี้บัวพื้นติดอยู่กับผนังด้านล่าง ผมไม่แน่ใจนะว่า เขาเรียกว่าบัวผนังหรือบัวพื้นนะครับ สวัสดีครับ ก็ Big Boss ทำเองนะครับ สร้างสร้างบ้านเองนะครับ คลิปสร้างบ้านเองทำร้านให้แม่นะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็นการติด บัวผนังนะครับ ในการติดบัวผนังเนี่ยผมจะไม่ได้ซื้อบัวผนังมาติดนะพอดีผมมีไม้ระแนงหน้ากว้างสามนิ้วอยู่นะครับตรงนี้นะ ผมก็จะเอามาใช้เป็นบัวติดผนังเข้าไปนะครับมันก็จะสูงขึ้นมาเจ็ดเซนครึ่งนะครับหรือสามนิ้วนะครับ อันนี้ผมก็ได้ติดตัว ซับวงกบนะซับวงกบไปแล้วนะผมก็ไอ้ซับวงกบเนี่ยผมก็ใช้ตัว มอบฝ้านะครับมอบเพดานนะครับมาติดนะครับเนี่ยตามวงกบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะแต่ยังไม่ได้ทำสีนะอันนี้มันเป็นสีเดิมนะครับก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวค่อยทำสีนะ นั้นติดเล็กน้อยนะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ให้นะครับก็จะมาถ่ายตัว บัวผนังนะครับ อันนี้หน้าเจ็ดเซน เจ็ดเซนครึ่งนะครับ ตัวผมจะโดยโดยที่ผมจะติดตัวเริ่มก็คือตรงมุมที่ชิดกับวงกบนะ ต่อตรงนี้ที่เว้นไม้มอบไว้แล้วนะครับ ก็วิธีติดตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เหลี่ยมตรงนี้มัน มัน มันลงแนวแนวตั้งตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยต้องติดต้องตัดสี่สิบห้าตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว เอาเศษสี่สิบห้าที่เป็นเหลี่ยมนะด้านนี้นะครับมา มาติดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ก็ผมจะใช้สกรูเกลียวปลายแหลมนะครับ ใช้ดอกอ่าผมจะพีดิวนำไปก่อนนะครับโดยใช้ตัว ไอหัวเจาะกระเบื้องตัวนี้นะครับ เจาะนำไปก่อนนะสำหรับไฟเบอร์ซีเมนต์หรือว่าไม้ก็ได้นะครับจะเจาะนำไปก่อนนะครับแล้วก็ ใช้สกรูเกลียวปลายแหลมนะครับยิงเย็บเข้าไปเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น อิฐมวลเบานะก็เย็บได้นะครับยิงได้เลยแต่ก็จะใช้กาวช่วยด้วยนะครับก็ใช้กาวยิงเข้าไปก่อนแล้วก็ยิงเย็บเข้าไปอีกทีนึงนะอีกชั้นนึงนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้ไปนะครับรอบห้องรอบบ้านเลยนะ เนี่ยเออถ้าไม่ติดไม่ได้นะเพราะว่า ลุงเขามายาแนวไว้เขาตรงเนี้ยเขายาป้ายเปื้อนผนังขึ้นไปด้วยเลยต้องใช้ตัวนี้มาปิดนะครับปิดไว้นะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะออกห่างจากปลายมาประมาณสิบเซนนะครับ ตรงกลางแผ่นนะ นี่มันจะไม่ทะลุนะครับ มันจะไม่ไปโดนกระเบื้องนะ แล้วก็แอด ประมาณห้าสิบเซนนะ แต่ว่าผมจะเอาหัวกลางท้ายไปเลยนะครับ ก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะ ประมาณเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบเซน โอเค อ่ะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ติดไม้บัวไอ้ไอ้ตัว ซับวงกบนะ คิ้ววงกบนะ การผ่าติดตรงนี้เลยนะนิดเดียวผมคิดว่าผมผ่าไปแล้วนะ โอเค ก็อย่างนี้นะเอามุมเข้าตรงนี้นะครับ โอเคครับจากนั้นก็เอากาวมาใส่ก่อนนะครับ จะใส่ไม่เยอะมากนะครับ โอเคจากนั้นก็ดันเข้าไปนะครับ โอเคจากนั้นก็ ใช้สกรูปลายแหลมนะครับยิงเย็บเข้าไปอีกทีนึงนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวตรงรอยเปื้อนพวกนี้เดี๋ยวเอาสีมาเก็บทีหลังนะครับ จากนั้นนะ ผมจะมาเตะตัดตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมตรงนี้นะ นี่วางนี้เลยนะครับทาบเลยนะครับ โอเคให้มันเสมอนะ นี่นะครับแล้วก็ตัด ตัดตรงนี้มานี่เลยนะครับ สี่สิบห้าองศา นี่นะครับเอาอย่างนี้นะแล้วก็เอานี้ไป วางไปอย่างนี้นะครับ โอเคเมื่อได้ชิ้นนี้มากันนะครับตรงนี้จะไม่ยิงนะเดี๋ยวผมจะแปะกาวนะมาลองดูก่อนนะครับนี่นะ อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่นะ ก็ใช้แปะกาวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเอา สว่านโรตารี่มายิงเย็บอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ ใส่กาวไปเยอะๆเลยนะ ยังไม่อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรตรงมุมก็เก็บอย่างนี้เลยส่วนตรงมุมสี่สิบห้าก็เข้าสี่สิบห้าปกตินะ ครับผม ตอนนี้ก็ติดตั้งตัว บัว พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็ เก็บหัวสกรู หมดแล้วนะเดี๋ยวต่อไปก็จะทำการ เก็บสีนะครับเก็บสีอาจจะต้องลูบไปหมดเนี่ยทีเดียวเลย นะ เสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวเก็บสีนะครับสีมันก็เป็นสีตัวนี้นะ นะ เป็นน้ำตาลไม้โอ๊กนะครับของ ตาช้างนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการเริ่มเก็บสีกันเลยนะครับ อ่ะครับผม ก็ ผมเก็บสี บัว พื้นไปเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกบัวพื้นหรือบัวผนังนะ ถ้าบัวผนังนี่มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าแต่ติดอยู่กับเข้าเข้ากับผนังแต่ถ้ามอบฝ้าก็คือ ติดเข้ากับขอบฝ้าเนาะ อันนี้อันนี้เรียกมอบฝ้า เพราะว่ามันติดเข้ากับฝ้าแต่ถ้าบัวผนัง จะติดอยู่กับผนังด้านบน อันนี้บัวพื้นติดอยู่กับผนังด้านล่างผมไม่แน่ใจนะว่า เขาเรียกว่าบัวผนังหรือบัวพื้นนะครับก็เหมือนกันนะคิดเอาซะว่ามันคือบัวผนังบัวพื้นก็ได้ <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหมดเลยนะเก็บสีอันนี้ผม คือตัวนี้มันก็ดึกนะครับแต่จริงๆมันเสร็จนานแล้วแต่ผมก็มานั่งไล่ เก็บสีทำสีอันนู้นนี่นี่นั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสี วงกบนะครับพร้อมตัวมอบ มอบนะ ตัวนี้ทำเป็นลายไม้นะครับตรงนี้ ก็อันนี้มีเก็บนิดหน่อย <laughs> ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือติด บัวพื้นนะครับ ก็งานบ้านก็ใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะ อีกเหลืออีกไม่เยอะนะครับ แค่เก็บรายละเอียดเก็บสีเก็บอะไรนิดหน่อยก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตัวบ้านนะสำหรับตัวบ้านนะครับ ก็ทำ ก็ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ มีคลิป รีวิวอีกทีนึงนะแต่แต่ว่ามันยังไม่เสร็จดี แต่ว่าจะ ถ่ายอีกทีนึงนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนงบประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่แสนนะครับ ซื้อของอย่างเดียวนะครับ ค่าของแล้วก็ ค่าค่าเครื่องจักรค่าแรงคนช่วยนิดหน่อยนะครับ ที่เวลาตอนมาเทปูนอะไรเงี้ยต้องใช้คนเยอะก็รวมอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ